ครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาขายลูกเป็ดนะครับเดี๋ยวนี่ยายมาจากที่บ้านไหนครับยาย
ค่ะ หมู่สิบสี่ตำบลเฉนียง
ยายอยู่บ้านตะนวงนะ
จ้าหมู่สิบสี่ตำบลเฉนียงครับ ยายอยู่เฉยๆก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะแก่แล้วเนาะ
ครับ ก็หารายได้เสริมเนาะ
จ้าเจ้าไห อยู่คนคนเดียวมันเหงาตัว
ยายอยู่ยายอยู่คนเดียวเหงาก็เลยต้องเอาเป็ดไปเลี้ยง
จ้า อันนี้ไม่เหงา โม่เจ้าเจ้าเจ้ายายอยู่พัง
โอ้ ไม่ได้ตัวยี่สิบ ตัวนี้ให้ตัวเดียว
อ่า และ อื่นๆเหรอ
อันอื่นก็มันมันแล้วรุ่นครับมันมันแล้วแต่รุ่น
ยี่ห้า จ้ะ ยายมาหาใครตัว ยายไม่จะเมื่อละ
นะ
อ่ะอันนี้อ้นมา ไปไหนไหน
อ่ะ อ่ะรุ่นนี้เนาะ รุ่นนี้ก็สามห้านะครับ แล้วรุ่นนี้ก็สามห้า บาทรุ่นนี้ก็ลงอีกสัก สองเดือน ลงอีกสองเดือนได้ขาย
ได้ห้า ตัวสามห้าใช่ไหม
อ่ะ
เออ พวกนี้
นั่นแหละ
อันนั้นยี่สิบอันนี้สามห้า
เอาเป็นห้าสิบเอา โอ้น้องอยากได้นะ ผมเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้ครับ ก็ รุ่นนี้ก็ตัว ตัวสามห้าครับ คนเดินมาทางนี้ เดินมา โตไปก็ขาวล้วนครับอันนี้ ทำไมอยากได้ขาว <laughs> ไหนตัว ตัวเล็กเมื่อกี้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้
อ่าโนนนั้นคู่ มีเมียแล้ว
ตัวนี้เมียส่วนตัวนี้ตัวเมีย
เออ เอาแค่นี้ก็ได้ โอ้โห
กับเป็ด เอาแค่นี้เนาะตัวเล็กไม่เอาใช่ไหม
เอาค่ะเอา
ยายเอากี่ตัว
เอาหมด
ผมเอาหมดเลยนะ ไม่เหลือให้ผมบ้าง
รวย เอาก็ไข่ใช่บอกมันไข่ สามสิบห้าบาท ถ้าสามสิบห้าบาทมันรอดแล้วพูดเลย บางไทยไทยโอ้เนี่ยเหมือนนี่นี่โลเองง่ายมันโลเรื่องอาชีพเดิม
นะ นะ
ไก่ไก่เนี่ย
ไข่ไข่ตัว ตัวสองร้อยกว่าบาท
จะ
ครับ
ต้องต้องแล้วใหญ่ บางเล็กเล็กเล็ก อืมเออว่านะ ไก่ไข่นี่แม่เขาบ้างเดี๋ยวมา
แม่เขาครับ โอ้หุ่นเดิน <laughs>
จะได้ยินกันว่า
มวยเตะบัด
รุ่นนี้
แต่ไม่จองเบีย ต้องต้องเปิดอย่างนี้ครับ
อารุ่นนี้เบอร์สามครั้งลูกบ้านคือมันตูอา
เด็กโต
ตัวใหญ่นั่นนะ
ประเภท อาประเภทประเภทจ้าตูปนาก็
ตัวใหญ่มันไม่ได้
ตูสามสิบห้านะนู่นอาประเภทประเภทจะไหนนะผักโยนเนี่ยเขา
ถ้าทำนี้ได้อยู่ น้องอยากได้อีกตัว
แล้วถ้าตัวใหญ่ ลังถ้าตัวใหญ่
ยายถ่ายข้าวสารหมดแล้วบอก
ตัวเท่าไหร่
No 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 no.
ฮะ
ถ้าตัวใหญ่ตัวเท่าไหร่
ตัวใหญ่ก็ตัวหนึ่งครับถ้าแบบนี้นะ ตัวหนึ่งก็เป็นร้อยแล้ว
นั่งไปดู เอาคู่หนึ่ง เอาอ่ะ
ตัวไหนอ่ะ
เอาเอาอ่ะประเภทจ้าห้าบาท
นี่นะ อ๋อสามห้าเหรอ
เติมตุ้มนี่มุ้ยตู้ชโมลมุ้ยนี่
ตัวนี้ตัวผู้
มันไปผสมกันอยู่ดีแต่เดียวเลย เอ้ยโมแต่
ตัวเมีย
เงินแหละ เงินชวนนี้เจ๊น่ะ มันนั้นสักเจ้า
ตัวเมียสีเทารู้สึกว่าจะ รุ่นนั้นน่าจะไม่มีนะ
ถ้าตัวใหญ่นั่นเหรอ
ตัวนี้ตัวนี้ร้อยหนึ่งไป ก็ไปขุนอีกประมาณ สองเดือนถึงสามเดือนก็จะเริ่มไข่
ก็ออกไข่แล้ว
ครับ
อืม
เอาวัว
ก็
ตัวนี้ให้ร้อยหนึ่ง
ค่ะ
เออเอาเอา
อ่ะอุ้มไว้เลย ใส่อะไรไปนอก
ต้มแจ้อย่าพอด
มันลบไปถึงนี้
ตัวต้มแจ้อย่าพอดเนื้อ ถ้าหนุ่มตกลาดแล้วเคย
โอ้ยตี เอาเอาลงเลย
นั่นเชือกแล้วลูก
ไม่ไม่ต้องมัดครับมัดเดี๋ยวมันจะหายใจไม่ออกครับ เปิดปากไว้ อันนี้เอาป้าเอาเหมาหมดเลยครับสิบตัวครับ เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็อันนี้ ร้อยแปดสิบ อันนี้
สามร้อย
อันนี้สามร้อยบอก
อะไร
เท่าไหร่นะ
ห้า หอยหมกโล
ก็เป็นเก้าร้อยสามสิบ
ยัง
บาทพันก็คือป้า
อันนี้ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
ป้ากับสองอันนี้
เด้อันนี้
เต้
ห่างของ
อ๋อ อันนี้ของเขา
เขาเจ้า
จ้า
อันนี้ของป้าเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม
จ้า
อ๋อครับเดี๋ยวคิดตรงนี้ก่อน
เจ็ดร้อยพอแต่
ฮะ
สงสารคนเพิ่ง
ร้อย
นะ
ครับ
ครับเจ็ดร้อยพอแล้วครับ
โอเคครับโอเคครับ
สงสาร ครับผมขอบคุณครับ
เป็นห้าร้อยสิบ สี่ร้อยสิบ ร้อยห้าสิบ บวก
เออ ห้าร้อยสิบบาทก็คิดไปห้าร้อยพอ
ห้าร้อยพอ
ขอบคุณครับ
ห้าร้อยเท่าเจ็ดอมกับสิบโล
ก็อมได้ตั้งกี่ตัวอมได้ตั้งสิบตัว
เอ๊ะของ
นี่ครับก็คือป้าอยู่แถวบ้านแถวนี้ครับบ้านตะนวงก็ใกล้ๆนี่ครับก็ใส่กระสอบไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมลัง
อยู่เองไป
โอ้วันนี้เหมาหมดเล้าเลย <laughs>
ทำ
อันนี้ครับตังทอนครับ
ทำทำยังมี
อ่าครับขอบคุณครับ ขอให้ขยายพันธุ์ได้เยอะๆนะครับ
โอ้ มันเป็นวงวันทำเป็นปีเป็นวาย
เอาไปไม่คุ้มเลย
มันมีเต้ มันจะเอาเงินเอาเสีย
<laughs> ดูจังหวะเจริญทั้งวันเลย
ไอ้เจ้าจะ
อ่าเดี๋ยว
อะไรแล้ว
น้ำมันหรืออ้อยใหญ่
เออ ไปยกผักบุ้งก็จะเป็นยกอ้อยงาน้
โอ จอกชีรอนะ
อู้จับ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 
ครับสวัสดีครับ ก็ไปหมดแล้วที่นี่ก็เรา เปิดให้ไก่เข้าเลยครับ เพราะว่าหมดแล้ว ขายไปก็เหงานะ แต่ก็ เราก็จำเป็นต้องขายนะครับ ที่เลี้ยงก็เพื่อตังค์ <laughs> เราจำเป็นก็ต้องขายนะครับ แต่ก็ยังเหลืออยู่อีกเยอะนะครับ เดี๋ยวแม่เป็ดก็ ส่วนเป็ดก็เดี๋ยวก็ฟักมาอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ขายไป อ่าถ้าตัวเอาไปทำพันธุ์ตัวรุ่น นี้ครับรุ่นนี้ก็ กิโลละหกสิบนะครับขายให้ไปทำพันธุ์ขายเป็น ก็ยังเหลืออยู่อีกเยอะนะครับ และการขายไปก็จะช่วยแบ่งเบา ภาระค่าอาหารต่างๆนะครับของเรานะครับของผมนะครับ มันก็จะช่วยลด ค่าอาหารไปด้วยครับ ตอนนี้เล้าว่างแล้ว ก็เปิดเล้าให้ไก่ เข้ามากินพวกผักพวกอาหารที่เหลือนะครับ ก็รุ่นนี้ก็เหลืออยู่ประมาณกี่ตัว ประมาณ นู่นอยู่ข้างนอกอีกประมาณ ประมาณแปดเก้าตัว ก็เยอะอยู่นะครับประมาณเออไม่ใช่เก้าตัวประมาณสิบ น่าจะน่าจะสิบตัวครับ ก็เยอะอยู่นะที่เหลือเนี่ย ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปอีกแล้วครับด้วยขายไก่นะครับขายลูกไก่พันธุ์แล้วก็ ขายเป็ดนะครับเอาไปเลี้ยงนะครับให้เพื่อนบ้านเอาไปเลี้ยงนะครับบ้านตะนวงนะครับอยู่ใกล้ๆห้วยเสนงเรานี่แหละ ก็ห่างจากบ้านผมประมาณ ห้าห้าถึงหกกิโลครับก็เลยต้องใส่กระสอบแบบนั้นนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้เตรียมนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วครับสวัสดีครับ ไอหมาตัวนี้ก็ไม่ค่อยที่จะช่วยอะไรเลยนี่มา มาแต่ตอนเขาไปหมดแล้วครับนี่